เวลาเราพูดกันถึงวัวหรือควาย หลายคนอาจนึกถึงสัตว์เลี้ยงในนา เนื้อสัตว์ที่ขายอยู่ตามห้าง หรือสเต็กชิ้นโปรดของใครหลายๆคนนะครับ แต่ในตำนานของอารยธรรมทั่วโลก สัตว์ชนิดนี้กลับถูกมองว่าเป็นอสูร เป็นเทพเจ้า และเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ บางตัวคืออสูรในวงกต บางตัวคือวัวแห่งสวรรค์ที่เทพเจ้าส่งลงมาทำลายโลก และบางตัวคือพาหนะของเทพแห่งความตาย วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับวัวและควายในตำนานจากทั่วโลกกันครับ ที่จะทำให้คุณมองเนื้อชั้นเลิศแบบนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และตอนนี้เราก็ไม่ได้พูดกันมากครับ ไปชมกันเลยกับ 10 สัตว์อสูรสายวัวควายในตำนานจากทั่วโลก Gugalanna หรือที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อวัวแห่งสวรรค์ มันคือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ระดับจักรวาลครับ จากตำนานเมโสโปเตเมีย ซึ่งมันจะไม่ใช่ทั้งสัตว์ป่าและอสูรที่ไร้ที่มา แต่เป็นอาวุธจากฟากฟ้าที่ถูกส่งลงมาเพื่อทำลายมนุษย์โดยตรง โดยรูปร่างของ Gugalanna ถูกบรรยายว่าเป็นวัวขนาดมหึมาครับ ตัวหนา หนัก แข็งแรงเกินกว่าสัตว์ปกติบนโลก มีเขาใหญ่ และการเคลื่อนไหวของมันทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือนได้ ในบางคำบรรยายยังบอกด้วยครับว่าลมหายใจของมันก็ร้อนแรง และสามารถทำให้แห้งแล้งได้ ราวกับว่าเป็นความตายจากท้องฟ้าครับ ตัวมันไม่ได้ถูกอธิบายให้ดูแฟนตาซี แต่ถูกอธิบายให้ดูเหมือนเป็นภัยพิบัติที่เดินได้ ความสามารถของ Gugalanna เลยเป็นพลังทำลายล้างระดับโลกครับ เมื่อมันเหยียบพื้น แผ่นดินจะแตกเป็นรอยแยก คนและสัตว์จะตกลงไปตายจำนวนมาก ซึ่งแค่การเดินผ่านของมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เมืองทั้งเมืองล่มสลายได้ แต่มันก็ไม่ได้เลือกเป้าหมายเองนะครับ มันไม่ได้โกรธใครเป็นพิเศษ มันทำลายทุกอย่างที่ขวางเส้นทางของมันก็เท่านั้น การกำเนิดของ Gugalanna ถ้าตามตำนานแล้วมันจะไปผูกกับเทพเจ้าโดยตรงครับ โดยมันเป็นสมบัติของเทพอานู เทพแห่งท้องฟ้า และถูกเรียกใช้งานโดยเทพีอิชทา ในตอนที่เธอนั้นได้ถูกมนุษย์ลบหลู่ ซึ่งในมหากาพย์ Epic of Gilgamesh หลังจากที่กิลกาเมชปฏิเสธความรักของอิชทา เทพีก็ได้เกิดความอับอายและโกรธแค้นเขามากครับ นางได้ขึ้นไปหาบิดาอานู และขอให้ปล่อย Gugalanna ลงไปทำลายเมืองอูรุกของกิลกาเมช หากไม่ยอมทำ นางขู่ว่าจะปล่อยวิญญาณคนตายให้ลุกขึ้นมาท่วมโลก อานูเลยยอมจำใจครับ และปล่อยวัวแห่งสวรรค์ลงสู่โลกมนุษย์ทันที เมื่อ Gugalanna ปรากฏ เมืองอูรุกก็ได้เข้าสู่หายนะ แผ่นดินแตก น้ำหาย ทุ่งนาแห้งแล้ง ผู้คนล้มตายอย่างรวดเร็ว และไม่มีใครที่สามารถหยุดมันได้ครับ เพราะนี่ไม่ใช่สัตว์ธรรมดา แต่คือพลังจากสวรรค์ที่มาลงทัณฑ์มนุษย์ จนในที่สุดกิลกาเมชและสหายของเขาเอนคิดูต้องออกเผชิญหน้ากับ Gugalanna ซึ่งการต่อสู้ในครั้งนี้ถือเป็นการท้าทายเจตจำนงของเทพเจ้าครับ ทั้งสองได้ร่วมมือการต่อสู้กันอย่างสนุกมือ และก็สามารถสังหารวัวแห่งสวรรค์ได้ในที่สุด แต่ชัยชนะนี้ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวครับ เพราะการฆ่า Gugalanna เท่ากับการฆ่าอาวุธของเทพ ผลที่ตามมาคือการลงโทษจากสวรรค์อีกรอบครับ เอนคิดูได้ถูกกำหนดให้ตาย และการตายของเขาก็ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้กิลกาเมชเริ่มตระหนักถึงความตายและความเป็นมนุษย์ของตนเอง ในตำนาน Gugalanna จึงไม่ได้เป็นแค่อสูรที่มาเพื่อถูกฆ่า แต่มันคือชนวนของโศกนาฏกรรมทั้งหมดของกิลกาเมชด้วยครับ มันถือเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนเรื่องราวจากวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ไปสู่การตั้งคำถามเรื่องชีวิต ความสูญเสีย และความไม่อาจเอาชนะโชคชะตาได้ Kusarikku วัวในคติซูเมเรียนอาเคเดียน มันไม่ใช่แค่รูปผู้เฝ้าประตูเฉยๆครับ แต่เป็นหนึ่งในกลุ่มสิ่งมีชีวิตผู้พิทักษ์ที่เทพเจ้าได้สร้างขึ้นมา เพื่อรับมือกับความโกลาหลที่มีอยู่ก่อนมนุษย์ และยังคงวนเวียนอยู่รอบเมืองตลอดเวลา รูปร่างของมันคือมนุษย์เต็มตัว แต่มีหัววัว เขาใหญ่ คอหนา ลำตัวแบบนักรบ กล้ามแน่น ท่ายืนมั่นคง โดยภาพที่ซ้ำมาก คือมันกำลังจับสิงโตสองตัวไว้คนละข้างครับ แปลตรงๆก็ได้ว่า มันคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถควบคุมพลังนักล่าของธรรมชาติได้ด้วยมือเปล่า ในตำนานเมโสโปเตเมีย โลกไม่ได้เริ่มจากความสงบครับ แต่เริ่มจากความโกลาหลของสัตว์ร้าย พายุ ทะเลทราย และวิญญาณร้าย เทพเจ้าจึงสร้างวิญญาณผู้พิทักษ์หลายประเภท เพื่อคอยป้องกันสิ่งเหล่านี้ไม่ให้เข้ามาในพื้นที่อารยธรรม ซึ่ง Kusarikku ก็คือหนึ่งในนั้นด้วยครับ มันถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับสิ่งมีชีวิต อย่างอัปกันลู และลามัสซู ซึ่งทั้งหมดก็มีหน้าที่เหมือนกัน คือยืนเฝ้าขอบเขตของโลกมนุษย์ โดยเฉพาะประตูเมือง ประตูวิหาร และทางผ่านที่สำคัญ ในคาถาและจารึกป้องกันภัยของอาเคเดียน ก็ได้มีการเอ่ยถึงชื่อ Kusarikku ในฐานะวิญญาณที่ช่วยปัดเป่าวิญญาณชั่วร้าย โรคภัย และพลังอัปมงคลที่ล่องลอยอยู่ในอากาศด้วยครับ พวกเขาเชื่อว่าการสลักภาพมันไว้ โดยเฉพาะที่หน้าประตู จะทำให้สิ่งไม่บริสุทธิ์ไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ โดยเหตุผลที่หัวของมันเป็นวัว ไม่ใช่สิงโตหรืออินทรีก็เพราะวัวในคติเมโสโปเตเมีย มันถือเป็นสัญลักษณ์ของพลังดิบ ความอึด และความมั่นคงครับ เป็นสัตว์ที่ผูกพันกับเทพและพิธีกรรม ทำให้ Kusarikku มีหัววัว ซึ่งคือการให้มันมีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่นิ่งเงียบ แต่หนักแน่นมากกว่าสัตว์นักล่า Donn Cuailnge วัวศักดิ์สิทธิ์ที่กลายเป็นศูนย์กลางของสงครามทั้งประเทศในตำนานไอริชครับ แต่ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นอสูร แต่เพราะมันคือทรัพย์สมบัติที่มีศักดิ์ศรีเทียบเท่ากษัตริย์ และใครครอบครองมันได้ ก็เท่ากับครอบครองเกียรติยศของแผ่นดิน โดยรูปร่างของ Donn Cuailnge คือวัวสีน้ำตาลเข้มตัวใหญ่ แข็งแรงเกินวัวทั่วไป มีเขาและสง่างามมาก มันไม่ได้มีพลังเวทมนต์ที่พิสดารครับ แต่มีพลังของสัตว์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด นั่นคือแข็งแรง อดทน ดุดัน และยืนหยัดไม่พ่ายแพ้ และในบางตำนานก็บอกด้วยนะครับว่า ถ้า Donn Cuailnge อยู่ที่ไหนแล้ว ที่นั่นก็จะอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยพืชผลผลิตมากมาย ทำให้เมืองนั้นเจริญขึ้นด้วย ความสามารถหลักของมันคือการมีพละกำลังมหาศาลครับ และความดุร้ายในระดับที่ไม่มีวัวตัวไหนสามารถเทียบเท่าได้ มันสามารถต่อสู้กับวัวตัวอื่นได้จนถึงตายนะครับ และยืนหยัดต่อสู้ได้ยาวนาน โดยไม่ถอยเลยแม้แต่นิดเดียว การกำเนิดของ Donn Cuailnge ถ้าตามตำนานแล้ว มันเคยเป็นสิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์มาก่อนครับ โดยตำนานเล่าว่า Donn Cuailnge และฟินเบนนาร์กวัวขาวแห่งคอนนอตเดิมทีเป็นผู้เลี้ยงสุกรของเทพ พวกเขาเกิดทะเลาะกันและสาปกันเองครับ จนกลายร่างเป็นวัวสองตัว และไปเกิดกันคนละแผ่นดิน เรื่องราวหลักของ Donn Cuailnge เลยอยู่ในมหากาพย์เตียโบกัวเง หรือการปล้นวัวแห่งคูลี โดยเมื่อราชินีเมฟแห่งคอนนอตต้องการครอบครองวัวที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งมีศักดิ์เทียบเท่ากับสามีของเธอ จึงได้ยกทัพมาบุกแคว้นอัสเตอร์ เพื่อแย่ง Donn Cuailnge ไป สงครามครั้งนี้ไม่ได้เกิดเพราะดินแดนหรืออำนาจครับ แต่เกิดขึ้นเพราะวัวตัวเดียว ที่เป็นสัญลักษณ์ศักดิ์ศรีของกษัตริย์ และทำให้วีรบุรุษอย่างคูชูลัน ต้องออกมาต่อสู้ปกป้องแผ่นดิน ท้ายที่สุด Donn Cuailnge ก็ถูกจับตัวไปได้ และถูกพาไปเผชิญหน้ากับวัวขาวแห่งคอนนอต ทั้งสองก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดครับ โดยพวกมันได้เดินทางต่อสู้กันข้ามภูเขาและก็ทุ่งหญ้า สร้างความเสียหายกันไปทั่วแผ่นดิน สุดท้าย Donn Cuailnge ก็เป็นฝ่ายชนะฆ่าฟินเบนนาร์ดได้ แต่ตัวมันเองก็ได้รับบาดเจ็บหนัก มันเลยเดินกลับบ้านที่คูลี และล้มตายลงตรงนั้น Nandi วัวศักดิ์สิทธิ์ที่ผูกติดกับพระศิวะโดยตรง มันไม่ใช่สัตว์พาหนะธรรมดาครับ แต่เป็นทั้งผู้ติดตาม ผู้เฝ้าประตู และสหายใกล้ชิดของเทพเจ้า โดยรูปลักษณ์ของ Nandi คือวัวสีขาวบริสุทธิ์ ตัวใหญ่ แข็งแรง สงบ มักนั่งหมอบ ขาเก็บเรียบร้อยแบบเดียวกันแทบทุกเทวสถาน ดวงตานิ่งสงบ มักประดับกระดิ่งและเครื่องประดับศักดิ์สิทธิ์รอบคอ ความสามารถของ Nandi ไม่ใช่การต่อสู้ครับ แต่คือการเฝ้าและการคุ้มครอง เชื่อกันว่า Nandi เฝ้าทางเข้าสู่พื้นที่ของพระศิวะอยู่ ใครจะไปกราบไหว้ต้องผ่านสายตาของ Nandi ก่อน และคำอธิษฐานที่กระซิบหู Nandi ก็จะถูกส่งต่อไปถึงพระศิวะ การกำเนิดของนนทิตามตำนานจะมาจากฤาษีชื่อชิลาดา ผู้ปรารถนาบุตรที่เป็นอมตะ ท่านได้ทำพิธีบำเพ็ญตบะอย่างหนักครับ จนพระศิวะได้เห็นถึงความตั้งใจ เลยประทานบุตรให้ซึ่งนั่นก็คือนนทิ ผู้ที่เกิดมาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่มีสถานะศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่เกิด เมื่อเติบโตขึ้น นนทิแสดงความศรัทธาต่อพระศิวะอย่างลึกซึ้งมากครับ จนได้รับพรให้กลายเป็นพาหนะ และผู้ติดตามตลอดกาลของพระองค์ และได้อาศัยอยู่บนเขาไกรราชร่วมกับพระศิวะ เรื่องราวหลักของนนทิจะปรากฏในหลายปุราณะ ในฐานะหัวหน้าคณะภูตบริวารของพระศิวะครับ และก็เป็นผู้เฝ้าประตูเขาไกรราช แล้วยังมีตำนานที่นนทิขวางทศกัณฐ์ไม่ให้ขึ้นไปพบกับพระศิวะด้วยนะครับ จนมันเกิดการต่อสู้กัน และทศกัณฐ์ก็เป็นฝ่ายต้องยอมแพ้ไป Khalkotauroi มันคือวัวทองสำริดพ่นไฟจากตำนานกรีกครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นบททดสอบที่ไม่มีมนุษย์ธรรมดาคนไหนจะผ่านไปได้ นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่สัตว์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเทพช่างตีเหล็กแห่งโอลิมปัส รูปร่างของ Khalkotauroi คือวัวขนาดใหญ่ครับที่ทำจากโลหะทั้งตัว ผิวเป็นทองสำริดสุดแข็งแกร่ง มีเขาแหลมคม ดวงตาร้อนแรง และสิ่งที่ทำให้มันน่ากลัว คือมันพ่นไฟออกจากปากได้ตลอดเวลาครับ มันไม่เหนื่อย ไม่พัก และไม่รู้สึกเจ็บ ความสามารถของมันคือพละกำลังระดับเครื่องจักร มันทนไฟได้ ทนอาวุธได้ ไม่รู้จักความเจ็บปวด และการพ่นไฟของมันก็สามารถเผาพื้นที่รอบตัวให้ลุกเป็นเพลิงได้ในทันที การกำเนิดของ Khalkotauroi มาจากเทพเฮฟิลทัสครับ ผู้ตีมันขึ้นมาจากโลหะตามคำสั่งของกษัตริย์เอเตสแห่งโคคริส เพื่อให้เป็นเครื่องป้องกันสมบัติล้ำค่าที่สุดของเมือง นั่นก็คือขนแกะทองคำครับ เรื่องราวหลักของ Khalkotauroi เลยไปอยู่ในมหากาพย์การเดินทางของเจสัน โดยเมื่อเจสันเดินทางมาถึงโคคริสเพื่อขอขนแกะทองคำกษัตริย์เอเตสได้ตั้งเงื่อนไขให้เจสันเนี่ยต้องทำภารกิจที่ไม่มีทางเป็นไปได้ 3 อย่างก่อนครับ นั่นคือ 1. จับ Khalkotauroi มาผูกคันไถ 2. ไถสนามด้วยมันทั้งสอง และ 3. หว่านฟันมังกรลงในดินที่ไถ เจสันรู้ดีวันนี้นั้น ไม่ใช่ภารกิจที่จะทำสำเร็จได้ด้วยกำลังของมนุษย์ แต่ก็โชคอย่างดีครับ ที่เขาได้รับความช่วยเหลือจากแม่มดเมเดีย ซึ่งนางได้ให้ยาทาตัวที่ทำให้ทนไฟและความร้อนได้ชั่วคราวกับเจสัน เขาจึงสามารถเข้าไปจับวัวทองสำริดทั้งสองตัวได้ ผูกมันกับคันไถ และบังคับให้มันไถดินตามคำสั่ง โดยแบบนี้ Khalkotauroi เลยเป็นเหมือนเครื่องมือทดสอบครับ ว่าผู้ใดจะผ่านไปถึงขนแกะทองคำได้ หน้าที่ของมันเลยเป็นการขัดขวางไม่ใช่การทำลายโลก Minotaur อสูรที่ถือกำเนิดจากความผิดพลาดของทั้งมนุษย์และเทพเจ้า และกลายเป็นหัวใจของตำนานที่มืดมนที่สุดเรื่องหนึ่งในกรีกโบราณครับ มันไม่ใช่อสูรที่ออกอาละวาดไปทั่วแผ่นดิน แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกขัง และถูกทำให้มีอยู่ เพื่อชดใช้บาปของผู้อื่น รูปร่างของ Minotaur ผมว่าทุกคนรู้จักกันดีเลยนะครับ ว่ามันมีร่างกายเป็นมนุษย์ แต่มีหัวเป็นวัว มีเขาใหญ่หน้าดุลำตัวกำยำ แข็งแรงเกินมนุษย์ทั่วไป รูปลักษณ์นี้ไม่ใช่แค่เพื่อความน่ากลัว แต่เป็นภาพแทนของความป่าเถื่อน ที่ถูกฝังเอาไว้อยู่ในร่างของมนุษย์ ความสามารถของ Minotaur ก็มีแค่อย่างเดียวเลยครับ นั่นคือพละกำลังที่มหาศาล และสัญชาตญาณนักล่า มันไม่ใช้กลอุบาย ไม่ใช้พลังเวทมนต์ แต่ฆ่าด้วยแรงล้วนๆ ภายในเขาวงกตซึ่งเป็นบ้านของมัน มันรู้ทางดีกว่าใคร เคลื่อนไหวได้อย่างเป็นธรรมชาติ ราวกับว่าเป็นสัตว์ในถิ่นของตนเอง เหยื่อที่ถูกส่งเข้าไปในวงกตจึงแทบไม่มีทางเลยครับที่จะลอดออกมาได้ การกำเนิดของ Minotaur มันเริ่มมาจากกษัตริย์ไมนอสแห่งเกาะครีตที่ได้รับวัวศักดิ์สิทธิ์จากเทพโพไซดอนครับ เพื่อเป็นสัญญาว่าตนเองนั้นมีสิทธิ์ปกครองเมือง แต่ไมนอสกลับไม่ยอมบูชายัญวัวตัวนั้นตามที่ได้สัญญากับเทพสมุทรโพไซดอนเลยลงโทษด้วยวิธีที่โหดร้ายที่สุดเท่าที่ใครจะคิดได้ นั่นคือทำให้ราชินีปาซิฟาเอเกิดความใคร่ผิดธรรมชาติกับวัวศักดิ์สิทธิ์ นางขอให้ช่างเอกของวังอย่างเดดาลัส สร้างวัวไม้กลวง เพื่อหลอกวัวตัวจริงครับ แล้วตัวเองก็เข้าไปในนั้น แล้วก็ไปมี something กับเจ้าวัว และจากการกระทำนั้น Minotaur ก็ถือกำเนิดขึ้นมา เมื่อเด็กประหลาดตัวนี้เติบโตขึ้น มันได้ดุร้าย ควบคุมไม่ได้ ไมนอสจึงสั่งให้เดดาลัส สร้างเขาวงกตที่ซับซ้อน จนไม่มีใครหาทางออกได้ครับ เพื่อขัง Minotaur เอาไว้ภายในนั้น ไม่ให้โลกภายนอกรับรู้ความอัปยศของราชวงศ์ เรื่องราวหลักของ Minotaur เลยไปเชื่อมกับโศกนาฏกรรมทางการเมืองของกรีกครับ เมื่อเอเธนส์พ่ายแพ้ต่อครีตพวกเขาได้ถูกบังคับให้ส่งชายหนุ่มและหญิงสาวอย่างละ7คนในทุกๆ 9 ปี เข้าไปในวงกตนี้เพื่อเป็นการเลี้ยงดูอสูรด้วยชีวิตของมนุษย์ ซึ่งจุดจบของ Minotaur มันได้มาพร้อมกับการมาถึงของวีรบุรุษทีซิอุส ที่ได้อาสาเข้าไปสังหารมันครับ โดยได้รับความช่วยเหลือจากอาริเอ็กเน่ที่ได้มอบได้ เพื่อให้เขาหาทางออกจากเขาวงกตได้ โดยทีซิอุสต่อสู้กับ Minotaur ภายในความมืดของวงกตครับ และก็ได้สังหารมันได้ด้วยกำลังมนุษย์ล้วนๆ การตายของ Minotaur ไม่ได้ถือเป็นชัยชนะที่สดใส แต่มันคือการปิดฉากของผลกรรมของคำโกหก การผิดคำสาบาน และการใช้อำนาจกดขี่ Ushi-oni มาฝั่งเอเชียกันสักหน่อยครับ กับโยไคที่คนญี่ปุ่นจัดให้อยู่ในกลุ่มอันตราย มันไม่ใช่ผีขี้เล่น ไม่ใช่สิ่งลวงตา แต่เป็นนักล่าที่อาศัยอยู่ตามชายฝั่ง หน้าผา ป่าลึก และพื้นที่ที่มนุษย์ไม่ควรเข้าไปคนเดียว รูปร่างของ Ushi-oni มีหลายแบบตามท้องถิ่นครับ แต่จุดร่วมที่มีเหมือนกันทุกที่ คือมีหัววัว เขาใหญ่ หน้าดุ ดวงตาแข็งกร้าว ส่วนร่างกายนั้นจะแตกต่างกันไปครับ บางแห่งที่ดังมากที่สุด บอกว่ามีลำตัวเป็นแมงมุมยักษ์หลายขา บางแห่งก็บอกว่ามีร่างคล้ายกับสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ บางตำนานก็บอกว่าเหมือนหมูป่า หรืออสูรกายสี่เท้า ความสามารถของ Ushi-oni คือพละกำลังอันมหาศาลครับ และมาพร้อมกับพิษร้ายแรง โดยกรงเล็บและเขาของมันสามารถฉีกเหยื่อได้ทันที เลือดหรือของเหลวจากร่างกายของมัน ก็สามารถทำให้ผู้อื่นที่สัมผัสล้มป่วยได้ บางตำนานเล่าว่าแค่ถูกมันจ้อง ร่างกายก็จะอ่อนแรง เหมือนพลังชีวิตได้ถูกดูดออกไปครับ ตำนานบางสายเล่าว่า Ushi-oni ชอบกินมนุษย์มาก และจะออกล่าในเวลากลางคืน มันไม่กลัวไฟ ไม่กลัวอาวุธ และแทบไม่มีใครเอาชนะมันได้ วิธีรอดที่ดีที่สุดคืออย่าเข้าไปในพื้นที่ของมันตั้งแต่แรก เรื่องราวหลักของ Ushi-oni มักเป็นเรื่องของนักเดินทางหรือชาวประมงครับ ที่เข้าไปในเขตต้องห้าม มันจะดักรอเหยื่อในที่มืด บางตำนานก็บอกว่ามันสามารถลวงคนให้หลงทาง หรือทำให้เห็นภาพหลอนได้ก่อนที่จะเข้าจู่โจม แล้วบางพื้นที่ของชิโกกุและคิวชู ได้มีความเชื่อว่า Ushi-oni จะนำโรคระบาดและความโชคร้ายมาสู่หมู่บ้าน ถ้าหากว่าชาวบ้านไม่ทำพิธีข่มหรือสะกดมันเอาไว้ครับ นี่เลยทำให้เกิดประเพณีแห่หน้ากากหรือหุ่นของ Ushi-oni เพื่อเป็นการแสดงการควบคุมพลังของมัน พิธีนี้ไม่ใช่การบูชา แต่เป็นการเตือนมนุษย์ว่าจำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อป้องกันตัวเอง Niú Mówáng ราชาปีศาจวัว อสูรระดับเจ้าเมืองในตำนานจีน ที่มีความโดดเด่นมากในเรื่อง Journey of the West หรือไซอิ๋วครับ เขาเป็นปีศาจผู้มีอำนาจ มีครอบครัว มีอาณาเขต และมีศักดิ์ศรีมากพอที่จะยืนเทียบเท่าเหล่าอสูรใหญ่ หรือแม้แต่จะยืนข้างซุนหงอคง รูปร่างของ Niú Mówáng คือร่างนักรบขนาดใหญ่ หัวเป็นวัว เขาโค้งแข็งแรง ใบหน้าดุ ลำตัวเป็นมนุษย์กำยำ สวมเกราะ ถืออาวุธยาวอย่างง้าวหรือทวน ภาพจำของเขาคือปีศาจที่ดูสง่ามากกว่าความน่ากลัวครับ เพราะเป็นเจ้าอสูรผู้ที่มีบุคลิกผู้นำชัดเจน ความสามารถของเขาคือพละกำลังที่มหาศาลพร้อมด้วยวิชาต่อสู้ระดับสูง สามารถแปลงกายได้ใช้เวทมนต์ได้และมีความอึดถึกทนระดับที่ต่อกรกับซุนหงอคงได้ตรงๆโดยที่ไม่เสียเปรียบง่ายๆ Niú Mówáng มาปรากฏในฐานะหนึ่งในกลุ่มราชาอสูรที่มีอำนาจในโลกปีศาจก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์หลักในเรื่องไซอิ๋วครับเขาเคยเป็นสหายร่วมสาบานกับซุนหงอคงในอดีตเรียกกันว่าพี่น้องเจ็ดอสูรนั่นแสดงว่าเขาอยู่ในระดับสูงของสังคมปีศาจมาตั้งแต่ต้น เรื่องราวของ Niú Mówáng ผูกกับครอบครัวของเขาเลยครับโดยเฉพาะกับภรรยานั่นคือองค์หญิงพัดเหล็กผู้ถือพัดวิเศษที่สามารถดับไฟภูเขาเพลิงได้ และเขาก็มีลูกชายอย่างโหไฮเออร์ปีศาจเด็กที่มีวิชาไฟ แล้วเหตุการณ์สำคัญของครอบครัวนี้ก็เกิดที่ภูเขาเพลิงนะครับที่คณะพระถังซัมจั๋งต้องเดินทางผ่านซุนหงอคงต้องไปขอยืมพัดจากองค์หญิงพัดเหล็กแต่ถูกปฏิเสธความขัดแย้งนี้เลยลุกลามจน Niú Mówáng ต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง Niú Mówáng ปะทะกับซุนหงอคงหลายครั้งมากแล้วการต่อสู้แต่ละครั้งเนี่ยก็ดูเดือดสุดๆครับใช้ทั้งพละกำลังและคาถาใส่กันเขาสามารถแปลงกายหนีและย้อนกลับมาสู้ใหม่ได้หลายรอบแสดงให้เห็นว่าเขานั้นไม่ใช่อสูรที่จะถูกปราบได้ง่ายๆ แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วก็มีกำลังจากสวรรค์เข้ามาช่วย เทพเจ้าหลายองค์ได้ลงมาปราบเขาครับจน Niú Mówang ได้ถูกจับตัวนี่คือจุดที่แสดงให้เห็นว่าเขาอยู่ในระดับที่สวรรค์ยังต้องลงมือจัดการด้วยตนเอง Catoblepas สัตว์ประหลาดที่ชาวกรีกโรมันบันทึกว่าอาศัยอยู่ในแอฟริกาแถบหนองบึงและพื้นที่ชื้นแช่ชื่อของมันแปลตรงตัวได้ว่าผู้ที่มองลงต่ำและทั้งตำนานของมันก็หมุนรอบสิ่งเดียวเลยครับคือสายตา มันอาจจะฟังดูธรรมดานะครับแต่ไอหมอนี่ผมบอกเลยว่าโคตรจะโหด โดยรูปร่างของ Catoblepas จะมีความคล้ายควายหรือไม่ก็วัวป่าตัวใหญ่มีลำตัวหนักหนาขนหยาบดูเชื่องช้าแต่จุดที่ผิดธรรมชาติคือหัวที่ใหญ่และหนักมากครับจนมันต้องก้มคอไว้ตลอดเวลาหัวห้อยตามเกือบติดพื้นเหมือนว่าหนักจนยกไม่ขึ้น ดวงตาของมันเลยแทบไม่เคยมองตรงไปข้างหน้าเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งเหตุผลที่ผมบอกว่ามันโหดก็มาจากความสามารถของมันเลยครับ Catoblepas มีพลังที่โหดมากน่าจะมากที่สุดในคลิปนี้แล้วอย่างการมองแล้วฆ่าชีวิต ใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิดไม่ว่าใครก็ตามที่สบตากับมันโดยตรงจะตายทันที ถึงแม้ว่าจะมีคำบรรยายที่บอกว่าอาจจะเป็นอัมพาตแต่ก็มีหลายแหล่งเหมือนกันที่บอกว่าจะล้มตายทันทีโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนี่ทำให้ท่าทางก้มหัวของมันไม่ใช่ความอ่อนแอครับแต่เป็นเหมือนข้อจำกัดที่ยังทำให้โลกนั้นปลอดภัยอยู่ได้ เรื่องราวของ Catoblepas จะมาในรูปแบบของคำเตือนต่อนักเดินทางครับว่า ในหนองบึงของแอฟริกา มีสัตว์ที่อันตรายเกินกว่าจะเข้าไปใกล้ได้อยู่ วิธีการเอาตัวรอดไม่ใช่การต่อสู้ แต่คืออย่าเข้าใกล้มันครับ และก็อย่าสบตามันด้วย จนกระทั่งในยุคกลาง Catoblepas ได้ถูกนำไปใส่ในหนังสือหลายเล่มของยุโรป และถูกตีความเชิงศีลธรรมว่า เป็นสัญลักษณ์ของความเฉื่อยชา ความต่ำต้อย และการหมกมุ่นอยู่กับผืนดิน จนไม่เคยเงยหน้ามองแสงสว่าง แต่ในรากเดิมของมัน มันคือความอันตรายจากพื้นที่ที่มนุษย์ไม่รู้จัก Kujata วัวจักรวาลในคติอาหรับอิสลามยุคต้นครับ ที่ไม่ได้อยู่ในโลกของมนุษย์ ไม่เกี่ยวกับการล่า ไม่เกี่ยวกับการทำร้ายใคร แต่มันอยู่เพื่อรองรับโลกทั้งใบเอาไว้ ตามคำอธิบายจักรวาลวิทยาแบบโบราณ รูปร่างของ Kujata ถูกบรรยายว่าเป็นวัวขนาดมหึมาเกินจินตนาการ มีเขาจำนวนมาก มีดวงตานับไม่ถ้วน ลำตัวใหญ่จนไม่อาจวัดได้ด้วยมาตราส่วนของมนุษย์ มันไม่ใช่สัตว์โลกครับ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตระดับจักรวาลที่มนุษย์ไม่อาจเข้าใจรูปร่างได้ครบถ้วน ความสามารถของ Kujata คือการแบกครับ พลังของมันคือการค้ำจุนโครงสร้างของโลกทั้งใบเอาไว้ โดยคติของอาหรับอิสลาม เขาเชื่อกันว่าโลกตั้งอยู่บนหลังปลาบาฮามุตและใต้บาฮามุตคือ Kujata ที่รองรับไว้อีกชั้นหนึ่งครับ แล้วใต้ Kujata ก็จะมีน้ำ ความมืด หรือชั้นของความว่างเปล่าอีกหลายระดับ เรื่องราวหลักของ Kujata จึงไม่ได้เป็นนิทานเล่าเหตุการณ์อะไรครับ แต่เป็นส่วนหนึ่งของคำอธิบายจักรวาลของนักเล่าเรื่องอาหรับอิสลามยุคกลางที่พยายามจะอธิบายว่าโลกมนุษย์ไม่ได้ตั้งอยู่บนความว่างเปล่านะ แต่ถูกพยุงด้วยชั้นของสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์นั้นมองไม่เห็น สิ่งสำคัญคือ Kujata ไม่ใช่เทพนะครับ ไม่ใช่ศาสนสถาน เราไม่มีการบูชามัน และมันก็ไม่รับคำอธิษฐานด้วย แถมมันก็ยังไม่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกลไกจักรวาลที่อยู่ภายใต้พระประสงค์ของพระเจ้า จบไปอีกเรื่องนะครับกับสัตว์อสูรวัวควาย ช่วงหลังนี่มีหลายเรื่องที่ถูกขอให้ทำนะครับ แต่ต้องบอกกันตามตรง ผมคงทำตามได้ทั้งหมดไม่ไหว เอาเป็นว่าอันไหนที่ผมเห็นว่าน่าสนใจจะทำให้แล้วกันนะครับ และส่วนตัวผมเองก็มีเรื่องที่อยากเล่าอยู่เยอะพอสมควร เอาเป็นค่อยๆหารกันนะ แล้วก่อนจะไปกันก็ขอช่วยกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยสำหรับวันนี้แค่นี้แหละ ไปก่อนนะครับ สวัสดี